สวัสดีครับ รีวิว Keeway นะครับ Superlight สองร้อยซีซีนะครับ คันนี้รถปี สิบสาม นะครับ ยางหน้าหลังเหลือนะครับยังใช้งานได้นะครับ ชุดสีถือว่ายังดูดีนะครับ มีกระเป๋าหลังให้นะครับ นี้เป็นกระเป๋าหนังเลยนะครับ ก็จะเก่าๆนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังสวยอยู่ หมุดยังไม่เป็นสนิมนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นกิโลนะครับ สองหมื่นสองพัน นะครับ ทีเดียวติดนะครับ นิ่มๆเลยเช้าๆเลยคันนี้ คันนี้ท่อเดิมนะครับ ผ่ามานิดหน่อยนะครับ ขยายมันขยายรูมาให้มันเสียงเพราะขึ้นนะครับ มันทุ้มขึ้น ระบบไฟเลี้ยวนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ แต่ดังปกตินะครับ ไฟต่ำไฟสูงใช้ได้นะครับ ดูรถได้ที่บางบัวทองนนทบุรีนะครับ ติดต่อ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า ศูนย์ นะครับ มีหน้าร้านนะครับ ต่างจังหวัดส่งได้นะครับ ราคาคันนี้ขายไม่แพงนะครับ ในราคาแค่ สองหมื่นสองพัน ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ขอบคุณครับ